กับผมนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมโครงการเปิดโครงการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับหรือโครงการท่าพระชวนปั่นวันแห่งความรักสุขภาพต้านยาเสพติดได้มาเห็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับสนใจในการออกกำลังกายก็รู้สึกดีใจ การออกกำลังกายทำได้หลายชนิดนะครับแต่ว่าการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะครับก็คือการปั่นจักรยาน นอกจากปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วผมคิดว่าในชีวิตประจำวันของเราน่ะ ถ้าเราลดการใช้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หันมาใช้จักรยานก็จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะการปั่นจักรยานนั้นนะครับมีประโยชน์อยู่หลายอย่างก็คือ หนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้น้ำมัน สองนะครับเราปั่นจักรยานนะครับก็จะทำให้เรามีสุขภาพดี นะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนสาม การปั่นจักรยานจะทำให้ หุ่นดีหุ่นงามนะครับป้องกันโรคอ้วนลดไขมันหน้าท้องโอกาสนี้ก็ขอทำพิธีเปิดนะครับโครงการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือโครงการท่าพระชวนปั่นวันแห่งความรักและรักสุขภาพ ต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชพงศ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับปรบมือได้อีกครั้งหนึ่งให้ท่านครับ ใช่ โย ใช่ ใช่โยขอบคุณท่านนายกพงศักดิ์ครับ